สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะพามาเที่ยววัดจุฬามณีนะคะ อยู่ที่สมุทรสงครามค่ะ เขาก็พอเดินเข้ามานะคะ จะมีทางเดินเข้ามาค่ะ เขาก็บอกว่าเชิญทำบุญไหว้พระแล้วก็ปิดทองลูกนิมิตนะคะ เขาก็จะมีลูกนิมิตให้เราได้ปิดทองค่ะ ก็มีรูปภาพนะคะ แล้วก็มีพระพุทธรูป ระหว่างทางเดิน เขาก็จะเข้าทางเดียวค่ะ เข้าทางนี้เราก็พากันเดินเข้ามากัน แล้วพอเจอพระเราก็ได้ไหว้พระพุทธรูปก่อนนะคะ แล้วก็พระเกจิอาจารย์เจ้าอาวาส ทางเดินก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็จะถึง แล้วก็วกมา มาถึงทางด้านนี้ก็มีดอกไม้ธูปเทียนนะคะ เอาไว้ จำหน่ายนะคะ ทำบุญ เราก็ ซื้อดอกไม้ธูปเทียนค่ะ ดอกไม้ที่นี่ก็ใช้ดอกกุหลาบนะคะ สีแดง ไปไหว้พระข้างในนี้ค่ะ แล้วก็จะมีทองด้วย ดอกไม้ธูปเทียนนะคะ แล้วก็มีทองให้เราได้ไป แปะพระพุทธรูป แล้วก็ลูกนิมิต ตามวัดเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราซื้อดอกไม้ธูปเทียนเขาก็จะมีตู้ให้เราหยอดนะคะ ตู้บริจาคเขาก็จะบอกว่า แล้วแต่วัดค่ะ ชุดหนึ่ง20 30 หรือ40 อะไรเงี้ย แล้วเราก็ทำบุญตามนั้น พอเดินเข้ามาเราก็มาไหว้พระพุทธรูปค่ะ เขาก็จะมีพระ แล้วก็ มีลูกนิมิตนะคะ อันนี้ก็ฮกลกซิ่วค่ะ แล้วก็ปิดทองนะคะ เราก็ปิดไปเรื่อยๆจนกว่าทองที่ เขาใส่เตรียมมาทางวัดเตรียมมาหมด ก็แปลว่าเสร็จแล้วค่ะ ถ้าปิดทองเสร็จแล้วเราก็จะเดินเข้าไปข้างในนะคะ วัดจุฬามณีนี้ก็มีชื่อเสียงนะคะ ทาง ท้าวเวสสุวรรณค่ะ ตอนนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ วัดจุฬามณีนี่เป็นวัดใหญ่นะคะ ก็มีผู้คนมาไหว้ กราบไหว้นี่ค่ะ นี่ค่ะ ท้าวเวสสุวรรณค่ะ ที่มีชื่อเสียงเลื่องลือความศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็มีคนมาบนบานศาลกล่าวเยอะแยะ ย่าพรก็ได้มาไหว้ค่ะ ไหว้ท้าวเวสสุวรรณ ที่วัดจุฬามณีแห่งนี้ วัดจุฬามณีนี่เป็นวัดเก่าแก่นะคะ มีท้าวเวสสุวรรณที่คนนับถือนะคะ ทั่วประเทศเลย ก็จะมาที่วัดนี้ วัดนี้ดังเป็นวัดแรกค่ะ แล้วก็จะมีรูป หล่อเหรียญของวัดจุฬามณีของท้าวเวสสุวรรณนี่นะคะ แล้วพอเราไหว้ เสร็จแล้วเราก็เดินค่ะ เดินไปเรื่อยๆ จะมีบางคนก็มีดอกกุหลาบนะคะ มา ไหว้นะคะ มาขอพร มาบนบานศาลกล่าว กับท้าวเวสสุวรรณค่ะ ที่นี่ก็จะมีที่ไหว้หลายแห่งนะคะ หลายที่มากๆ มีทั้งเทพ อันนี้เป็นศาสนาพราหมณ์ค่ะ ก็จะมีพวก เจ้าแม่อะไรเงี้ย ทางศาสนาพราหมณ์นะคะ ท่านผู้ชมก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ วัดจุฬามณีนี้ก็จะมีโบสถ์ค่ะที่สวยงามมาก เพราะว่าโบสถ์สร้างเป็นจัตุรมุขคือ 4ด้านค่ะ มีประตู 4 ประตู ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ย่าพรบ้างนะคะ ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าเนี่ยวัดจุฬามณีนะคะ มีศาลา มีโบสถ์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้ไหว้ เยอะแยะไปหมดค่ะ ตรงมุมนี้ก็เป็นโบสถ์นะคะ โบสถ์ซึ่งไม่เหมือนวัดอื่นนะคะ นี่ตรงนี้ก็มี รูปปั้นของไอ้ไข่ค่ะ ให้คนได้ มาไหว้ สักการะกัน อีกที่หนึ่งค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะคะ ที่จะมาไหว้ ท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณีนี่ก็ถาม Google นะคะ ให้ Google นำทางมาเลยค่ะ ที่สมุทรสงครามค่ะ ก็ไม่ไกลค่ะ มาง่ายๆค่ะ ย่าพรขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ